สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาถึงสำนวนภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับอวกาศนะคะ ซึ่งจะมีน้องแพรนะคะมาเป็นผู้พูดภาษาอังกฤษให้ฟังนะคะสำหรับสำนวนที่หนึ่งนะคะก็คือ ดีใจมากภาษาอังกฤษว่า
Over the moon.
สำหรับสำนวนที่สองนะคะ นานๆครั้งแทบไม่เคยเกิดขึ้น
Once in a blue moon.
สำนวนที่สามนะคะ ตั้งเป้าหมายให้สูงมุ่งสู่ความสำเร็จ
Reach for the stars.
สำนวนที่สี่นะคะ เป็นคนติดดินมีเหตุผล
Down to earth.
สำนวนที่ห้านะคะ ไม่มีขีดจำกัดทำได้ไม่สิ้นสุด
The sky's the limit.
และนั่นก็คือ 5 ประโยคที่เกี่ยวกับอวกาศนะคะ สวัสดีค่ะ